ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok Mobile Eternal Love กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะเป็นคลิปทำ quest นะครับสอนเพื่อนๆทำ quest ปลดล็อก aura ตัวนี้เลยนะครับเห็นไหมฮะว่าที่ตัวผมเนี่ยจะมี aura สีน้ำเงินแล้วก็สีแดงอยู่นั่นเองนะครับซึ่งเนี่ยเราจะได้รับจากการทำ quest นั่นเองนะครับผม โอเคฮะมันก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมก็คือ Amber Light Dust นะครับกับ Gentle Moonlight นะครับซึ่งจะมีสองสีด้วยกันนะครับวิธีการได้รับเนี่ยคือเราจะต้องไปทำ quest นะครับผมเดี๋ยวผมจะมีคลิปสอนทำ quest ให้ดูอยู่นะครับผมซึ่งสีแดงเนี่ยมันจะได้จากตัวละครที่เป็นเพศชายไปทำ quest นะครับส่วนสีฟ้านะครับจะได้รับจากตัวละครที่เพศหญิงเนี่ยไปทำ quest นั่นเองนะครับซึ่งมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับแต่เราสามารถนะครับใช้พร้อมกันสองอันแบบนี้ได้นะฮะเห็นไหมฮะว่าจะมี aura ทั้งสีแดงและสีฟ้าเลยนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวผมลองรีวิวให้ดูแต่ละสีละกันนะครับ โอเคครับมาดูกันฮะอ้าวหายไปไหนแล้ววะ โอเคสีแดงครับสีแดงจะเป็นประมาณนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆอยากได้สีแดงนะครับ ก็ให้นำตัวละครผู้ชายเนี่ยไปทำ quest นะครับผมนี่ นะปึ๊บมันก็จะเป็นเหมือนหัวร้อนๆนะเหมือนไหม้อยู่นะครับผม โอเคฮะเดี๋ยวเรามาดู สีฟ้ากันบ้างนะครับผมสีฟ้าเนี่ยเป็นยังไงครับ ปึ๊บนี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมมีลูกอะไรไม่รู้ลอยตามอยู่ด้วยนะครับสองลูกนะฮะ นี่ครับสีฟ้าถ้าเกิดอยากได้สีฟ้าเนี่ยก็ให้นำตัวละครผู้หญิงเนี่ยไปทำ quest นั่นเองนะครับในกรณีที่อยากได้สองสีเลยนะครับคือเราจะต้องใช้ตัวละครผู้ชายทำ quest หนึ่งรอบตัวละครผู้หญิงทำ quest หนึ่งรอบนะครับแล้วก็สามารถส่งไอ้ น้ำหอมมันเนี้ยผ่านคลังมาได้นั่นเองนะครับผมโอเคฮะก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำ quest กันเลยดีกว่าครับผม เอาละครับเพื่อนๆก่อนอื่นนะครับเราก็จะเริ่ม quest นะครับที่ร่างพรกับ เอ็น พี ซี คนนี้เลยนะครับผมก็ให้เรากดตาม quest ไปเรื่อยๆนะครับผมนี่เราก็คุยปกตินะครับ โอเคฮะ หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะให้เราเดินทางไปที่ Prontera West Gate นะครับเพื่อไปหาหญิงสาวอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นคู่รักของเขานั่นเองนะครับผม นี่ฮะเดินมาครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม ระหว่างที่เรามาทำ quest นะครับผมเราจะต้องจดจำนิดนึงนะครับผมว่าเขาแต่งตัวยังไงสีผมอะไรและเขาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรด้วยนะครับเพื่อนำไปตอบคำถามนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆดูคลิปผมเนี่ยก็ไม่จำเป็นนะฮะ รอคำถามรอคำตอบได้เลยนะครับผมโอเคฮะ ก็ทำตามดำเนินตาม quest ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ผมจะบอกให้นะครับว่าระหว่างนี้นะครับ ก็คือ quest นะครับมันจะแบ่งเป็นสอง quest นะครับ ก็คือ quest ที่เริ่มจาก เอ็น พี ซี ผู้ชายคนนี้กับ quest ที่เริ่มจาก เอ็น พี ซี ผู้หญิง ซึ่งเราจะต้องทำทั้งสองอันนั่นเองนะครับผมอ่าตอนนี้เนี่ยผมก็เริ่มที่ เอ็น พี ซี ผู้ชายเนาะก็เดี๋ยวดูกันไปนะครับผม โอเคฮะเมื่อเราลงมาคุยเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะให้เราเนี่ยไปเก็บน้ำนะครับผมที่ทางด้านซ้ายของใต้พอนเทล่านั่นเองนะครับผม เดินไปฮะ quest นี้จะยาวนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันเป็น quest แบบ เป็นเนื้อเรื่องนะครับผมถ้าเกิดใครอ่านเนี่ยก็บอกเลยว่าสนุกนะครับผม เออแล้วก็มาคอมเมนต์เล่าให้เพื่อนๆฟังกันได้นะ จริงๆผมก็ไม่ได้อ่านหรอกแต่ผมคิดว่ามันน่าจะสนุกเท่านั้นเองนะฮะ <laughs> นะครับเพราะว่ามันมีแบบเป็นคู่ลงคู่รักอะไรด้วยนะครับผม โอเคฮะหลังจากที่เราเก็บน้ำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กลับไปหา เอ็น พี ซี คนเดิมนะครับผม เดินมาครับ โอเค ปุ๊บ เรียบร้อยครับ มอบให้เขานะครับผมแล้วก็ผ่านไปอีกหนึ่ง quest นะฮะแล้วก็ลุยกันต่อนะครับก็คือเขาเนี่ยจะถามถึงภาพวาดนั่นเองนะครับผมแล้วก็ให้เราไปที่ Prontera West Gate นั่นเองนะครับซึ่ง quest นี้เนี่ยมันจะไม่มีเครื่องหมาย quest ขึ้นนะครับผมให้เราเดินมาตรงนี้เนี่ยเราจะเจอกับภาพวาดนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีจุดๆขึ้นบนหัวนะครับแล้วก็คุยกับภาพวาดครับ เมื่อเราคุยกับภาพวาดเนี่ยมันก็จะมี monster ออกมานะครับให้เราสู้ด้วยนะครับผมนี่แต่ว่าก็ง่ายๆครับเพราะว่ามันเป็น quest ของช่วงเลเวลแรกๆนั่นเองนะครับผมก็ หลายๆคนที่จะย้อนมาทำเนี่ยก็น่าจะแป๊บเดียวนะฮะ มอนมันกากนะฮะ โอเคฮะหลังจากนั้นเนี่ย เอ็น พี ซี เขาก็จะโผล่มาจากภาพวาดนะครับผมแล้วก็ทำการสังหาร monster ชั่วร้ายออกไปนะฮะแล้วก็เป็นอันจบ quest ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ลุยกันต่อนะครับ คุยไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเขาจะให้เราเดินทางไปที่เกฟเฟนนั่นเองนะครับเพื่อไปหาอ่า wizard นะครับผมนี่ไปหา Warlock อเลสเตอร์นะครับผมเราก็เดินทางไปที่เมืองเกฟเฟนนั่นเองนะครับ เมื่อเราเดินทางมาที่เมืองเกฟเฟนแล้วนะครับผมเขาก็ จะให้เราส่ง quest นั่นเองนะครับอยู่ทางซ้ายมือของเมืองเลยนะครับ นี่ครับส่ง quest ปุ๊บเรียบร้อยนะฮะ ส่งสองรอบนะฮะ โอเคทำ quest สองรอบนะครับตรงนี้ แล้วก็เขาก็จะ ไอ้นี่นะครับผมเขาก็จะถามเรานะครับว่าเราเนี่ยได้เจอกับ เอ็น พี ซี ทั้งสองคนหรือยังนะครับถ้าเราตอบ yes นะครับผมตอนนี้เนี่ยเราจะยังไม่ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องกลับมาทำนะครับ quest รองของ เอ็น พี ซี ตัวผู้หญิงด้วยนะครับผมนี่ คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวผู้หญิงนะครับแล้วก็ทำอีกหนึ่ง quest นะครับซึ่งมันเป็น quest คู่นั่นแหละนะครับยังไงเราก็ต้องทำทั้งสองอันนะครับเพื่อที่เราจะได้รับ aura นะครับผมอ่า โอเคครับ แล้วก็เดินมาใต้พรเหมือนเดิมนะครับผม คือเราจะอยู่กับ ใต้พรแล้วก็ซ้ายพรตลอดนะครับ แล้วก็เดินไปเดินมาอย่างเงี้ยนะครับ ดำเนิน quest ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะถามคำถามว่าผู้ชายที่เจอเนี่ยมีผมสีอะไรใส่ชุดอาชีพอะไรนะครับ แล้วก็เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรนั่นเองนะครับ เหมือนกับที่ตอน quest ผู้ชายเนี่ยก็ถามผู้หญิงเหมือนกันนะครับ ก็คือมันสลับกันนั่นแหละง่ายๆนะครับผม ก็ตอบไปตามที่ผมตอบนะฮะ โอเคฮะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะให้เราไปเก็บหญ้านั่นเองนะครับ ตรงทางด้านซ้ายของซ้ายพรนะครับผม ก็เดินทางไปเก็บหญ้า ห้า ชิ้นนะครับ กลับมาให้ เอ็น พี ซี ผู้หญิงคนเดิมนั่นเองนะครับผม จริงๆตัว quest นี้เนี่ยก็ไม่ได้สำคัญอะไรมาก นอก นอกจากว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะได้พวก aura นะครับผมสวยๆไปใส่กันนะครับ แล้วก็ควรจะทำทั้งสองเพศนะครับ ทั้งเพศชายแล้วก็เพศหญิงเพื่อที่เราจะได้ครบทั้งสองสีนั่นเองนะครับ บอกเลยว่าสายแฟชั่นล้วนๆนะครับสำหรับ quest นี้นะ โอเคฮะ เก็บเสร็จแล้วครับ ก็กลับมาส่งให้กับ เอ็น พี ซี คนผู้หญิงคนนี้เลยนะฮะ ปุ๊บ เรียบร้อยนะฮะ ก็คุยต่อครับผม ต่อไปนะครับ เขาจะให้เราไปหาดาบนะครับผมที่อยู่ใต้พรเทล่านั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะไม่ขึ้นรูป quest เหมือนกันนะครับ อ่า เราต้องเดินเข้ามาในซอกตรงนี้นะครับ เราก็จะเจอกับดาบนะครับ เราก็คุยนะฮะ เหมือนกับตอนภาพวาดเป๊ะๆเลยครับผม ก็จะมี monster ออกมาให้เราสู้นะครับผม สามตัว ปุ๊บ อ่า เราก็ทำการสังหาร monster ไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เอ็น พี ซี ผู้หญิงก็จะโผล่มานะครับ เหมือนกับภาพเมื่อกี้เป๊ะๆเลยนะฮะ แล้วก็กำจัด monster ไปนะฮะ โอเคครับ ก็เรียบร้อยนะฮะ แล้วเราก็ทำการคุยเหมือนเดิมนะครับ ง่ายๆนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คุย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  อ่า เรียบร้อยนะครับผม มอบเศษให้เขานะครับผม แล้วก็กลับไปที่เกฟเฟนนะครับผม แล้วก็ทำการส่ง quest นั่นเองนะครับผม นี่เรียบร้อยนะครับ ส่ง quest ของ เอ็น พี ซี ตัวผู้หญิงเมื่อกี้นะครับ เท่านี้เราก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้ง เอ็น พี ซี ของผู้หญิงและผู้ชายนะครับ ตอนนี้เนี่ย quest มันจะรวมกันแล้วนะครับ ก็คือดำเนิน quest ต่อเป็น quest รวมไปเลยนะครับ ไม่แยกกันแล้วนะ นี่ครับ เขาก็จะให้เราไปหามูนกับซัน ก็คือ เอ็น พี ซี สองคนนั้นแหละนะครับ โอเค ก็ไปที่ห้องสมุดก่อนนะครับ เพื่อที่จะหาเบาะแสนะครับผม ห้องสมุดเนี่ยก็จะอยู่ตรงกลางของเมืองเกฟเฟนนั่นเองนะครับ คิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยเข้าไปแล้วแหละ แต่ว่าไม่ได้สนใจอะไรมากนะฮะ แล้วก็ดำเนิน quest ไปเรื่อยๆนะครับผม ตามจุดที่เขาให้เดินไปนะครับ ก็มีทั้งหมด สาม จุดนะครับ จุดทางซ้าย หนึ่ง จุดนะครับ แล้วก็ขวาล่างนะฮะ ขวาล่าง หนึ่ง จุดนะครับ แล้วก็ซ้ายบนอีก หนึ่ง จุดนั่นเองนะครับผม โอเคครับเดินมา สำหรับ map ห้องสมุดนี้เนี่ยก็สามารถทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดู ending อี พี หรือว่าจะเป็นการแลกของแมวก็ตามนะครับ อันนี้ผมเสริมให้นิดนึงนะครับผม โอเคฮะ หลังจากที่เราเข้ามาในห้องสมุดเรียบร้อย แล้วก็ทำ quest เรียบร้อยเนี่ย ก็ออกมาคุยกับอเลสเตอร์คนเดิมนะครับผม โอเคครับ คุยปุ๊บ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  นะ เรียบร้อยนะครับผม แล้วเขาก็จะให้เรากลับไปที่ร่างพรนะครับ เพื่อทำ quest กับ เอ็น พี ซี คนผู้ชายเหมือนเดิมนะครับ เขาจะพาเรา warp เข้าไปนะฮะ ในอีก map หนึ่งนะครับผม แต่ก็ไม่ได้ให้ทำอะไรนะครับผม ก็คือแค่เข้าไป ชมเฉยๆนะ เออ เข้าไปดูเฉยๆนะครับ นี่ โอเคฮะ เห็นไหมฮะว่า เอ็น พี ซี เนี่ยจะมี aura เมื่อกี้นะครับผม ถ้าเกิดสังเกตทันนะ ก็คือ aura ที่เราจะได้รับนั่นเองนะครับ เมื่อจบ quest โอเคฮะ ก็เข้าไปแค่เมื่อกี้นะครับผม เข้าไปดูเนื้อเรื่องนิดหน่อยนะครับ แล้วก็กลับมาคุยกับ เอ็น พี ซี ผู้ชายคนเดิมเลยนะฮะ โอเค วิ่งช้าหน่อยครับ ก็เลยต้องวิ่งเอานะฮะ โอเคครับผม เราก็ทำ quest ต่อนะฮะ คุยกันต่อนะครับผม คุยต่อ ปึ๊บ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  เรียบร้อยแล้วนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเดินทางไปที่เวสเกตครับผม เพื่อคุยกับ เอ็น พี ซี ผู้หญิงนะฮะ แล้วเขาก็จะให้เรา warp เข้าไปในอีก map หนึ่งเหมือนเดิมนะครับผม แต่ก็เนื้อเรื่องก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ มันก็จะดำเนินกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะ ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะเจอกับ Dark Lord ด้วยนะครับผม แล้วก็ให้เราสู้กับ monster นิดนิดหน่อยหน่อยนะฮะ เนี่ยฮะ ให้เราจัดการนะครับ เป็นพวกโครงกระดูก ชิวๆนะครับ ไม่ยากเลยนะฮะ ง่ายๆนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เราคุยกับ เอ็น พี ซี คนผู้ชายนะครับ Ambrose นั่นเองนะฮะ โอเค คุยปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยนะฮะ เขาก็จะบอกรักกันนะครับ I love you นะฮะ แล้วก็รวมพลังกันตุ้ม กำจัด Dark Lord ออกไปนะฮะ โอเคครับ หลังจากนั้นเขาก็จะตายนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงนะ เออ ใครอ่านเนี่ยก็มาเล่าให้ผมฟังได้นะฮะ โอเคฮะ วิสาดก็โผล่มานะครับผม แล้วเราก็จะไปโผล่ที่เวสเกตนะครับ เหมือนเดิมนะฮะ ก็ไปคุยเหมือนเดิมนะ คือ quest มันซ้ำๆก็คือ ทำเหมือนกับที่ทำที่ร่างพรเลยนะครับผม โอเคฮะ ก็เดินไปส่ง quest ให้กับ เอ็น พี ซี ของผู้หญิงนะฮะ แต่ quest นี้ยาวนะ ก็เหนื่อยหน่อยนะฮะ โอเคครับ คุยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ส่ง quest เรียบร้อยนะฮะ ได้เบส อี เอ็กซ์ พี Job อี เอ็กซ์ พี นะฮะ แล้วเราเขาก็ได้เจอหน้ากันแล้วฮะ สองคนนี้นะครับผม โอเคฮะ จากนั้นเนี่ยให้เราเดินทางไปที่เกฟเฟนนะครับผม เรียบร้อยนะฮะ ก็มาคุยนะครับ สามคนก็มาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ แค่คุยนะครับ แล้วก็ให้ตอบไปว่า back to a guardian นะครับ ทั้งสองคนเลยนะครับผม อ่า ผู้หญิงก็จะถามปุ๊บ back to a guardian นะฮะ เรียบร้อยนะฮะ แค่นี้นะครับ แล้วก็กลับไปคุยกับคนเดิมนะฮะ อเลสเตอร์ นะฮะ โอเค ตามนี้ฮะ Are you ready นะครับ ก็ปล่อยให้เขาดราม่ากันไปนะครับผม เราก็รอรับของ quest กันไปนะ เรียบร้อยครับ แค่นี้เราก็จะได้รับ โอ่งแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ quest นะ ตัว quest เนี่ยก็ค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีความยากอะไรนะครับ แค่นานนิดนึงนะ แล้วก็ต้องทำสองตัวนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆอยากจะได้ทั้งสองสีเลยนะครับ ผมก็หวังว่าจะชอบกันนะครับสำหรับสายแฟชั่นสาย aura อะไรต่างๆนะครับผมเพราะว่า มันก็เอามาถ่ายรูปสวยๆได้นะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆอยากจะมี aura ติดตัวนะครับ แล้วก็ พอเลเวลเก้าสิบเก้าก็มีเท้าแสงก็บอกเลยว่า ฟุ้งฟิ้งทั้งตัวนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครมีกาชาอะไรที่เป็นแสงๆเนี่ยก็เอามาใส่ก็จะแบบวิบวับทั้งตัวเลยนะครับผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับผมนะที่กำลังมองหาอะไรแบบนี้อยู่นะครับผมก็ไม่ได้บวก status อะไรนะครับของตัวนี้นะครับแค่สวยงามเฉยๆนะยังไงคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ